คลิปวิดีโอการจัดประสบการณ์ หน่วยแรงและพลังงาน ในชีวิตประจำวัน ชั้นอนุบาลปีที่ 3 ครูผู้สอน นางสาวอลิสราเจาะจง โรงเรียนวัดสุขปุณธริการาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 กิจกรรมเสริมประสบการณ์ จุดประสงค์การเรียนรู้ เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประหยัดพลังงาน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูจอยเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยแรงและพลังงานในชีวิตประจำวันค่ะ เด็กๆได้รู้จักกับแรง ได้รู้จักกับพลังงาน ได้รู้ว่ายานพาหนะเคลื่อนที่ด้วยพลังงานต่างๆ ได้รู้ว่าไฟฟ้าทำให้เครื่องใช้สิ่งของต่างๆทำงานแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับเราใช่ไหมคะ เมื่อไฟฟ้าพลังงานมีความสำคัญมีทั้งโทษและประโยชน์กับเรามากมายขนาดนี้ เราก็จะต้องช่วยกันประหยัดพลังงานใช่ไหมคะสำหรับวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประหยัดพลังงานค่ะ ก่อนจะได้ไปเรียนรู้กันวันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
เพื่อนเอ่ยมาช่วยกันหน่อย แค่คอยปิดน้ำปิดไฟ ประหยัดพลังงานกันไว้ เพื่อจะได้มีใช้อีกนาน ใช้น้ำใช้ไฟ ให้คุ้มค่าเพื่อวันหน้าให้ลูกหลานหากทุกคนช่วยกัน ประหยัด พลังงานอนาคตจะมีสุขเอ่ย เพื่อนเอ่ยมาช่วยกันหน่อย แค่คอยปิดน้ำปิดไฟ ประหยัดพลังงานกันไว้ เพื่อจะได้มีใช้อีกนานใช้ น้ำใช้ไฟ ให้คุ้มค่าเพื่อวันหน้าให้ลูกหลานหากทุกคนช่วยกัน ประหยัด พลังงานอนาคตจะมีสุขเอ่ย
ในเพลงเขาก็พูดถึงการประหยัดพลังงานใช่ไหมคะ ประหยัดน้ำประหยัดไฟ รู้จักการปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้แล้ว แล้วมีวิธีไหนอีกบ้างนะในการประหยัดพลังงาน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
วิธีง่ายๆประหยัดพลังงานภายในบ้าน เราทุกคนช่วยกันประหยัดพลังงานได้ง่าย ๆ เริ่มต้นจากที่บ้านเราเอง ลงมือกันเลยครับ
ทุกครั้งที่ดูโทรทัศน์เสร็จแล้ว อย่าปิดแค่รีโมทอย่างเดียวนะครับ ต้องปิดสวิตช์ที่เครื่อง และถอดปลั๊กด้วยทุกครั้ง จะได้ไม่สิ้นเปลืองกระแสไฟฟ้าโดยไม่ได้ใช้ประโยชน์
แช่ของในตู้เย็นให้พอดี ไม่แช่ปริมาณมากเกินไป ไม่เปิดตู้เย็นทิ้งไว้เป็นเวลานานๆ ควรตั้งตู้เย็นให้ห่างจากผนัง ให้อากาศถ่ายเท และเลือกใช้รุ่นที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 นะจ๊ะ
เปิดไฟเฉพาะจุดที่จำเป็นต้องใช้งาน ปิดหลอดที่ไม่ได้ใช้ ไม่เปิดทิ้งไว้ทั้งบ้าน ช่วยกันประหยัดพลังงานได้อีกทางหนึ่ง แล้วถ้าใช้หลอดประหยัดไฟแทนหลอดไส้ ก็จะประหยัดพลังงานมากขึ้น อายุการใช้งานก็นานขึ้น ถ้าอากาศไม่ร้อนจนเกินไป ใช้พัดลมแทนเครื่องปรับอากาศ ก็เย็นสบายประหยัดพลังงานมากกว่า แล้วถ้าไม่เปิดความแรงลมสูงสุด ก็จะช่วยประหยัดพลังงานได้อีกนะครับ
รวบรวมเสื้อผ้าให้เต็มตะกร้า แล้วค่อยซักทีเดียว ไม่ต้องซักบ่อยๆ ทีละน้อย ซักเสร็จนำไปผึ่งแดดให้แห้ง ไม่ต้องอบแห้ง สิ้นเปลืองพลังงาน
รีดเสื้อผ้าทีละมากๆ แล้วลองถอดปลั๊กเตารีดก่อนรีดเสร็จประมาณ 3-5 นาที ยังจะมีความร้อนให้รีดต่อได้ ช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้น
เลือกใช้เครื่องปรับอากาศที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ปิดรีโมทและปิดสวิตช์ทุกครั้งเมื่อเลิกใช้ หมั่นถอดแผ่นกรองอากาศมาล้างทำความสะอาดเป็นประจำทุก 2 เดือน เท่านี้ก็ช่วยให้บ้านประหยัดพลังงานได้ง่ายๆ
เติมน้ำร้อนให้พอดีเวลาต้ม ไม่ใส่น้ำมากเกินไป เพราะจะทำให้หม้อต้มทำงานหนักโดยไม่จำเป็นทำให้สิ้นเปลืองพลังงานโดยใช่เหตุ เมื่อต้มเสร็จต้องถอดปลั๊กด้วยทุกครั้งนะครับ
เลือกใช้ขนาดหม้อหุงข้าวให้พอดีกับจำนวนคนในบ้าน และถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อหุงข้าวสุกแล้วนะจ๊ะ
แค่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เราก็สามารถประหยัดพลังงานในบ้านได้แล้วครับ ยิ่งเราประหยัดพลังงานได้มากเท่าไหร่ ไม่เพียงแต่ช่วยให้บ้านเราประหยัดเท่านั้น แต่ยังเป็นการช่วยชาติประหยัดได้อีกด้วย มาช่วยกันลงมือประหยัดพลังงานกันเยอะๆนะครับ
พลังงานแม้จะมีอยู่มากมายนะคะ แต่เราก็ควรจะต้องใช้กันอย่างประหยัดนะคะ เพื่ออนาคตของเรา เพื่ออนาคตของ โลกของเรานะคะ จะได้มีพลังงานใช้ไปได้นานๆเลยล่ะค่ะ
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จุดประสงค์การเรียนรู้ เด็กสามารถพิมพ์ภาพด้วยฟองสบู่ตามจินตนาการได้
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือแผ่นนี้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ พิมพ์ภาพด้วยฟองสบู่ตามจินตนาการให้สวยงามค่ะ ว่าแต่ทำอย่างไรใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็ลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ มีหลอดนะคะ สีผสมอาหารจะสีเดียวหรือว่าหลายๆสีก็ได้ค่ะ แล้วแต่ที่บ้านของเด็กๆมีเลยนะคะ ใบงานกิจกรรมพิมพ์ภาพด้วยฟองสบู่ แก้วน้ำใส่น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างจาน ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำสีผสมอาหารค่ะ ใส่ลงไปในน้ำเปล่านะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้ผงของสีผสมอาหารละลาย หลังจากนั้นก็ ใส่น้ำยาล้างจานลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆจนเข้ากัน แล้วเด็กๆก็ใช้หลอดค่ะ เป่าฟองสบู่นะคะ ให้หล่นลงไปที่กระดาษค่ะ แบบนี้นะคะ เป่าไปเรื่อยๆเลย นะคะ แล้วสีของ สีผสมอาหารนะคะ จะไปอยู่ใน ฟองสบู่ค่ะ ทำให้ติดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆมีหลายสีก็จะมีหลายสีแบบของคุณครูแบบนี้เลย อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย
เป็นยังไงคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะฟองสบู่ของเด็กๆฟองเล็กหรือฟองใหญ่เอ่ยเดี๋ยวคุณครูจะรอดูจากผลงานของเด็กๆนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปผลงานของเด็กๆส่งกลับมาให้คุณครูดูกันด้วยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะหน่วยแรงและพลังงานในชีวิตประจำวันคุณครูก็ได้ให้ความรู้กับเด็กๆไปอย่างครบถ้วนแล้วเด็กๆสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะประหยัดน้ำประหยัดไฟประหยัดพลังงานกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับหน่วยต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย